การจัดกิจกรรมชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มรวมพลังแผ่นดินวันพรุ่งนี้แกนนำประกาศขยับเวลาเริ่มทำกิจกรรมเร็วขึ้นนะคะแต่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะเลิกเวลา 3 ทุ่มตรงค่ะนั่นอาจจะทำให้ช่วงเวลากลางวันอาจจะมีผลกระทบเรื่องการจราจรนะคะขณะเดียวกันมีข้อมูลว่าจะมีบางส่วนจากต่างจังหวัดเข้ามาทำกิจกรรมในพื้นที่ด้วยค่ะ เครือข่ายสงขลารักชาติยิ่งชีพจัดกิจกรรมปราศัยวิจารณ์การทำหน้าที่ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกที่หน้าสนามกีฬาตินศูนย์ลานนท์ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดค่ะโดยมีตำรวจและอาสารักษาดินแดนเข้ามาอำนวยความสะดวก ขณะที่ชาวจังหวัดตรังจำนวนหนึ่งขึ้นรถไฟมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่จังหวัดตรังโดยมีขบวนรถไฟเข้ากรุงเทพวันละ2ขบวนสำหรับตรังนะคะแต่ละขบวนมีมวลชนทั้งจังหวัดตรังและอื่นๆทยอยขึ้นรถไฟตามมาสมทบตลอดเส้นทางโดยบอกว่าจะถึงกรุงเทพตอนเช้าวันพรุ่งนี้ ส่วนภาคอีสานค่ะกลุ่มมวลชนหลายจังหวัดเตรียมตัวเดินทางมาร่วมชุมนุมที่กรุงเทพเช่นกลุ่มมวลชนจังหวัดนครราชสีมาเตรียมสิ่งของที่จำเป็นน้ำดื่มและอาหารมาร่วมชุมนุมมีจุดรวมตัวที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีบอกว่าจะเดินทางโดยรถบัสซึ่งผู้ชุมนุมบอกว่าจะร่วมกิจกรรมแต่ว่าไม่ปักหลักค้างคืน ส่วนแกนนำคณะรวมพลังแผ่นดินและเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.แถลงความพร้อมเรื่องการชุมนุมโดยนายจตุพรพรหมพันธ์แจ้งขยับเวลาจัดกิจกรรมเร็วขึ้นขอความร่วมมือผู้ร่วมชุมนุมเข้าพื้นที่ด้วยรถขนส่งสาธารณะค่ะขณะเดียวกันยอมรับว่ามีบางกลุ่มพยายามขัดขวางคนที่จะมาร่วมชุมนุม
เวลาเลิกอย่างชัดเจน ฝ่ายรัฐบาลเขาก็รู้ว่า นี่เป็นประตูบานใหญ่ที่สุด ถ้าประชาชนมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน การที่รัฐบาลจะกระทำการใดๆถัดจากนี้ไป จะเป็นเรื่องที่ยากมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับเขาจะยอมให้มืดฟ้ามัวดินไม่ได้ จะต้องดำเนินการขัดขวางทุกวิถีทาง ผมรู้จักคนเหล่านี้เป็นอย่างดีรู้ว่าใครทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ยิ่งมีการขัดขวาง ขอเชิญพี่น้องร่วมสำแดงพลังที่ใดขวางที่นั่นต้องฝ่าฟัน
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับบอกว่าตำรวจเตรียมกำลังเอาไว้ 1,200 นายนะครับดูแลความเรียบร้อยและอำนวยการด้านการจราจรครับโดยตำรวจนครบาลได้ทำความเข้าใจกับแกนนำแล้วนะครับให้ทำกิจกรรมภายใต้กรอบกฎหมายครับ
จัดการชุมนุมได้เข้ามาแจ้งการชุมนุมนะครับในวันพรุ่งนี้ ทางฝั่งของสำนักงานชาติได้มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการ หลีกเลี่ยงเส้นทางเพราะว่าจะไม่มีการปิดการจราจรนะครับแต่ก็จะขอประชาสัมพันธ์ผู้ใช้เส้นทางต่างๆในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการจราจร ที่อยู่บริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัย ก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมว่าในเรื่องของความร่วมมือในเรื่องของการใช้สิทธิเสรีภาพภายใต้กรอบของกฎหมายแล้วก็ขอความร่วมมือในเรื่องของคนที่จะเข้ามาชุมนุม ก็ขอให้ไม่นำวัตถุที่เป็นวัตถุที่เป็นผิดสิ่งผิดกฎหมายหรือวัตถุต้องห้าม ไม่ว่าเครื่องดองของเมานะครับเข้าบริเวณที่ชุมนุม
การจัดเตรียมสถานที่ค่ะพบว่ามีการติดตั้งเวทีปราศัยและเต็นท์ที่พักบนทางเท้ารอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิฝั่งถนนพหลโยธินรวมถึงจัดเตรียมพื้นที่รองรับผู้ร่วมชุมนุม